สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมพอกับบ่าวโทนเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ที่เก่าที่เดิมนะครับ ตลาดหอมแดงนะครับคึกคัก พอสมควรนะครับ เนื่องจากว่า พ่อค้า ที่รับหอมแดงไปหมัดไปแต่งแล้วนำมาจำหน่ายต่อนี่คือเยอะนะครับ หอมมัดหลายนะครับ ราคากะยังคงที่นะครับ ราคายังเหมือนเดิมกับรอบที่แล้วที่มานะครับ ส่วน ที่ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ก็คือกระเทียมจีนนะครับ กระเทียมจีนตอนนี้ แทบทุกร้านนะครับ บ่มีเลยนะครับ ส่วนร้านที่มีกระเทียมอยู่ในมือคือให้ลูกค้าได้เต็มที่บ่เกินห้ากระสอบนะครับ ให้ลูกค้าได้ จากแต่กี้คือผู้ใดอยากเอาเท่าใดก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเขากำหนดให้ลูกค้าแค่คนละสอง ห้าแปดประมาณนี้นะครับ ลูกค้าคนใดที่เคยเอาหลายๆ เขาก็ให้แค่แปดสอบนะครับ ลูกค้าผู้ใดที่ เคยเอานำเขาประจำก็ให้บ่เกินห้าสอบนะครับ ส่วนลูกค้าขาจรก็ให้คนละสอบสองสอบนะครับ นี่คือกำหนดเลยนะครับ เนื่องจากว่าบ่มีกระเทียมให้ขายนะครับ บ่มีกระเทียมขายนะครับ กระเทียมหัวใหญ่กระเทียมจีนนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วขึ้นมาสิบกว่าบาทเลยนะ <laughs> โอ้ยพ่อแม่เอ้ย ผมไปขายตลาดคือเราไม่ได้ขายทุกวันนะครับ ในตลาดนัดเฮาขาย ตลาดนัดนี่คือเฮาสิขาย อาทิตย์ละมื้อ อาทิตย์ที่แล้วไปราคานี่อาทิตย์นี้ไปอีกราคาหนึ่งจังซี่นี่ลูกค้าคนที่เพิ่นซื้อเพิ่นก็สิตกใจนะครับ แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ขึ้นเฮาก็บ่ได้ต้นทุนนะครับ เนื่องจากว่าทางนี้ขึ้นเฮาก็ต้องขึ้นนำนะครับ ส่วนกระเทียมศรีสะเกษกระเทียมไทยกระเทียมแก้วกระเทียมม่วง กะราคายังคงที่นะครับ ตอนนี้ใครสนใจนะครับ ราคาที่ยังไม่ได้มัดไม่ได้แต่งตอนนี้ก็อยู่ที่ร้อยต้นๆนะครับ ส่วนผู้ใดที่อยากได้แบบมัดแบบแต่งก็คือราคาอยู่ที่ ร้อยปลายๆนะครับ อยู่ที่ร้อยแปดร้อยเก้าสองร้อยพุ่นละพี่น้องถ้ามัดแต่งแล้วนะครับ นี่ส่วนที่ยังบ่มัดบ่แต่งนะครับนี่หัวใหญ่ๆเลยครับนะหัวจัมโบ้นะครับ ตัวนี้คือไซส์จัมโบ้นะครับนี่ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเอาแบบนี้นะครับ สภาพนี้ รับที่นี่แล้วไปจัดส่งทันทีนี่คือร้อยสามสิบนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ หัวแบบนี้เลยนะครับ นี่ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนถ้ามัดแต่งแล้วนะครับบ่าวโทน ขายอยู่หน้าร้านร้อยแปดสิบนะครับเมื่อวานก็เอาไปมัดเองแล้วพี่น้องซื้อแล้วก็ไปมัดเองนะครับ ใช้ ฝีมือเจ้าของ <laughs> เบิ่งว่าเขามัดแบบใดก็ลองมัดนะครับ มัดแล้วก็เออมัดแล้วก็งามตัวละเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนหอมปึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีสี่โลร้อยนะครับ หอมปึงยังเป็นสี่โลร้อยอยู่นะครับ พี่น้อง หอมปึงสี่โลร้อยสามโลร้อยนะครับ หอมมัดก็ยังเป็นโลละสามสิบห้า สามโลร้อยแล้วก็สี่โลร้อยไอโลละสี่สิบนะครับ หอมมัดหอมแต่งแบบนี้นะครับใครสนใจทักโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้หอมกระเทียมพริกแห้ง โทรมาเลยครับ โทรหาบ่าวโทนเลยนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้พันธุ์หอม พันธุ์หอมแดง พันธุ์หอมแดงนะครับ นี่ พันธุ์พร้อมปลูกนะครับ พันธุ์หอมพร้อมปลูก ใครสนใจใครอยากได้ก็โทรมานะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ บ่าวโทนพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ กระเทียมโทนก็มีนะครับ กระเทียมแกะกีบนะครับ นี่หอมตัดนะครับ นี่ ใครสนใจแบบไหนทักมาโทรมาเลยนะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ อ่า สอบถามได้ครับพี่น้อง สนใจแบบใดอยากได้แบบใดนะครับ มีให้ ทุกคนนะครับ หรือว่าอยากได้แบบมัดงามๆ แต่งงามๆนะครับ กระเทียมที่เพิ่นมัดงามๆ แต่งงามๆก็มีนะครับ นี่ เบิ่งครับ เบิ่งครับ นั่นแหละครับ สวยแค่ไหนเบิ่งเอาครับ นี่ครับ สวยคัดเกรดเลยนะครับ นี่ คือสวยคัดเกรดเลยนะ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดรองลงมานะครับ ตัวนั้นจะเป็นจัมโบ้นะครับ จะคัดไซส์จัมโบ้ โดยเฉพาะนะครับ นี่ อันนี้ก็คืออันนี้คือเขาซื้อไปแล้วครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งซื้อไปแล้วนะครับ เหลือก็คือเหลืออยู่ตัวในรถนะครับ ส่วนตัวกอกระสอบนี่คือว่าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ เออสวยงามครับพี่น้อง มัดแล้วมันก็สวยมันก็งามแบบนี้แหละครับ อ่าผู้ใดสนใจนะครับ กระเทียมกีบเล็กกระเทียมไทยบ้านเรานะครับ กระเทียมศรีสะเกษบ้านเราใครสนใจนะครับ แบบแกะกีบกับมีแบบไอ เป็นปึงๆกับมีหรือว่าแบบมัดสวยกับมีนะครับ อยากได้แบบใดโทรมาทักมานะครับหอมแดงศรีสะเกษกระเทียมศรีสะเกษพร้อมส่งทั่วประเทศ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมื้อนี้มื้อวานบ่าวโทนกะ จัดส่งไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ก็จะไปจัดส่งอีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่า เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ ไว้วางใจ สินค้า จากร้านบ่าวโทนนะครับร้านบ่าวโทนมีชื่อร้านว่าบังเหมยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ทำเรื่องขออนุญาต จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ขึ้นป้ายนะครับ ร้านบ่าวโทนอยู่ที่อำเภอไพรบึง อยู่ที่อำเภอไพรบึงนะครับ ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไพรบึง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากซื้อของฝากของต้อน ไอ้ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงแวะไปดูได้นะครับ ที่โรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะครับ ร้าน ก็อยู่ติดกันกับร้านเสริมสวยเหมยลี่บิวตี้ซาลอนนะพี่น้อง อยู่ติดกันเลยนะครับ กับร้านเสริมสวยเหมยลี่บิวตี้ซาลอนนะครับ เพราะว่า เป็นร้านเดียวกันนะครับ แต่ว่าอยู่สองล็อกก็คือว่าล็อกติดกันนะครับร้านหนึ่งเสริมสวยร้านหนึ่งขายของนะครับ เป็นหอมกระเทียมพริกแห้งแล้วก็ซิมีข้าวสารอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็เครื่องดื่มทั่วไปนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าขออนุญาตไว้ทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแต่หาของไปลงเพิ่มนะครับ แต่ว่าหลักๆที่บ่าวโทนออกขายตลาดนัดก็จะเป็นพวกหอมกระเทียมพริกแห้งนี่แหละครับ ที่ออกขายตลาดนัดหลักๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า อย่างอื่นมันนำไปออกขายบ่ได้นะครับก็สิมีนี่แหละครับหอมกระเทียมพริกแห้งแล้วก็ไข่ไก่บางพื้นที่นะครับ ที่เพิ่นบ่มีแม่ค้าขายไข่บ่าวโทนก็สิเอาไข่ไปขายนำนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับ ชีวิตพ่อค้าเนาะสู้กันต่อไปครับพี่น้องเนื่องจากว่าชีวิตคนเราไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปนะครับ อ่า สู้เท่าที่ไหวนะครับ ชีวิต นี่ครับพี่น้อง กสิประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศดีครับ อุณหภูมิ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศานะครับ ในช่วงเช้ากับช่วงแลงนะครับ ตอนกลางเว็นก็สิฮ้อนแน่ สามสิบ องศานะครับ เนื่องจากว่าแดดเปรี้ยงๆนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ซื้อของแล้วก็จะไปเตรียมของนะครับ เนื่องจากว่ามื้อแลงจะต้องออกตลาดนัด บ้านพิงพวยนะครับ เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับ ที่ถือว่ายอดขายเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์นะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านพิงพวยและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ที่มาสนับสนุนอุดหนุนบ่าวโทนนะครับ ร้านหอมกระเทียมที่ตลาดนัดนะครับมื้อนี้อยู่บ้านพิงพวยนะครับ พบพ้อกันได้บ้านพิงพวยอำเภอศรีรัตนะนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามเลยครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปด ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ